19. เทวตาอุยโยชนะขาดาทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกขาหวตุสัเพปิปานิโนเมตตาวตาจะอัมเหหิสรังประทานบนยสรังประทานสัเพเทวานุโมทันตุสรรพสังคติสิทธิยา ฐานาทาทันตุสัทธายาสิรังรักขั้ตุสัพพาภาวนาพียตาห้วนตุขั้งตุเทวตาขตา20สัพเพพุทธาปราปตาปัจเจกานันจะยังพระหลังอรหันตานันจะเตจนารกขังมันธามิสัพพโซสัพเพพุทธาปราปตาปัจเจกานันจะยังพระลังอรหันตานันจะเตจนาระขังมันธามิสัพพโซ สัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันตยังพระรังอรหันตานันตเตชีนะธรรมพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันตยังพระรังอรหันตานันตเตชีนะธรรมพันธามิสัพพโสสัพเพพุทธาปรปัตตาปัจเจกานันตยังพระรังอรหันตาน เตชนาระขงขันธามิสะพัสโสัพเพพุทตาปะระปตตาปะเจกานันจะยังารังอะระหันตานันจะเตชนาระค้งขันธามิสะพสสัพเพพุทธาปะรปตาปะเจกานันจะยังพรัอรหันตานันจะเตชนาระคงขันธามิสพสสัพเพพุทธาปะระปตาปะเจกา นันตเตยใชนะหลักข้างผันธามิสัพอโซ ด้วยอนุภาพแห่งสัจจะอิทธานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุสงแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัตยาบทสวดมนต์พระสุตะปริศและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจนเกิดมแก่ข้าพเจ้าขอให้ปวจากุถูกไป่ทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอท้อยเทพเจวราทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสัตยามนและธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุัวทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระปิตายอดเศรษฐีเรียนยอดเศรษฐีเรียนไหว้ปู68ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งปวงที่สสิ่งสร้างขึ้นให้เพี่ยงด้วยอนุภาพแห่งพระปริตจ,จงสำเ็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเถิด